นี่นะครับตะมอกจะพามาดูธรรมชาตินะครับ เป็นสายน้ำที่ ไหลเชี่ยวนะครับ ไม่แรงนะครับ หน้าแรง แต่หน้าฝนจะแรงมากนะครับ หน้าฝนจะขึ้นไปถึงนู้นเลยนะครับ นั่นก็เป็นบ้านของชาวบ้านนะครับ หน้าฝนจะขึ้นไปถึงนู้นเลยครับ นี่นะครับกอไผ่เขาจะปลูกเลาะแม่น้ำนะครับเลาะห้วยนะครับ จะได้ไม่ให้ น้ำเซาะดินเข้าไปนะครับรากไผ่เยอะมากครับ เป็นที่กักน้ำนะครับ นี่ความสวยงามนะครับ ดูสิ เป็นธรรมชาติครับ สวย เวลาตะมกมาหากุ้งหาปลาก็มาแถวนี้แหละครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนน้ำเยอะจะหาไม่ได้นะครับ จะต้องหาช่วงนี้แหละครับ น้ำมันจะลดนะครับ จะหาง่ายนะครับ ก็แล้วแต่บางวันนะครับ บางวันก็ได้เยอะ บางวันก็ได้น้อยนะครับ ดูสิครับธรรมชาติ นี่นะครับ ผมจะบอกวิธีการดักกุ้งนะครับ เวลาเขาวางไว้เสร็จเขาจะเอาใบไม้วางไว้แบบนี้นะครับ เราจะจำได้นะครับ เวลาเรามาเก็บ เราหมายเอาไว้นะครับ ดูนะครับ สวยเป็นธรรมชาตินะครับ ตะมอกว่าจะไม่ใส่ก็ไม่ได้เวลามาสักทีนะครับ นี่แหละครับ ที่นี่แหละครับ เวลา ชาวบ้านมาซักผ้าก็ได้นะครับ จะอาบก็ได้นะครับ แต่ไม่ให้กินนะครับ เพราะน้ำจะใสมากนะครับ ใช้ซักผ้าก็ได้ครับ อาบก็ได้ จะเป็นธรรมชาติมากครับ นี่ก็คู่หูนะครับ ไม่เคยทิ้งนะครับ ไปไหนไปด้วยกันนะครับ ดูดิ ไปด้วยตลอด เจ้าบิ๊กนะครับ เจ้าบิ๊ก เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆสายน้ำครับ ว่า น้ำจะใสแค่ไหนนะครับ ได้ยินนะครับ เสียงน้ำไหลโอ้ เป็นธรรมชาตินะครับ ใครอยากมาเที่ยวมาเลยนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ นี่เลยครับ เป็นแอ่งน้ำโอ้ดูสายน้ำไหลนะครับ ช่วงนี้ยังแรงอยู่นะครับ ถ้าเข้าเดือนกุมภามีนาก็จะเริ่มค่อยเลยครับ ถึงค่อยแต่ไม่แห้งนะครับ จะไหลทั้งปีเลยนะครับ เป็นแหล่งหากินของชาวบ้านนะครับ ใครจะมาหากินก็ได้นะครับ ไม่มีการห่วงห้ามนะครับ บ้านอื่นก็มาหาครับ ไม่ใช่แต่บ้านกกอกนะครับ ดูครับความสวยงามนะครับ เป็นธรรมชาติ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งลงใกล้ๆนะครับ ถ่ายจากที่ต่ำมั่งนะครับ นี่เลย ถ้าใครไม่เคยเห็นตามอกจะถ่ายให้ดูนะครับ เมื่อกี้เรายืนสูงเนาะถ่ายต่ำๆนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นธรรมชาติ ดูครับ อันนั้นก็ท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ สีฟ้าสวยครับ ฟ้าสวยมากมากครับ ข้างหลังนั้นก็จะเป็นที่ของยายกลมครับ เป็นสวนของยายกลมนะครับ แม่ของยายถอนนะครับเนาะ นี่ดูนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ ของบ้านกกอกนะครับ ท่านใดที่ไม่เคยเห็นก็ชมเอานะครับ ตามอกจะพาชมนะครับ ดูท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยนะครับ ไม่เห็นก้อนเมฆเลยนะครับ สีฟ้าสวยนะครับ ดูนะครับ ดู สายน้ำสวยมากครับ เดี๋ยวตามอกขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมที่ใหม่นะครับ ขอบคุณครับ